สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูกนกรสนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ สารละลาย ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อ พลังงานกับการละลายของสารค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ พลังงานกับการละลายของสารค่ะเริ่มต้นเลยนะคะ ครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ แล้วลองตอบคำถามดูว่า น้ำตาลมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนในคลิปวิดีโอนะคะ ชุดทดลองที่ครูเตรียมไว้ก็คือบีกเกอร์บรรจุน้ำกลั่นนะคะ แล้วครูก็ตักน้ำตาลลงไป 1 ช้อน สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบีกเกอร์เลยค่ะค่ะหลังจากที่ครูได้คนสารละลายแล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับน้ำตาลในบีกเกอร์ว่ามันเป็นยังไงเอ่ยค่ะสังเกตเห็นเกล็ดของน้ำตาลนะคะ เริ่มต้นจะมีปริมาณมาก ตอนนี้เป็นยังไงคะ แทบจะไม่เหลือเลยนะคะ ค่ะนักเรียนจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนก็สังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าน้ำตาลในบีกเกอร์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือ น้ำตาลละลายจนหมดไปเลย ไม่เหลือน้ำตาลอยู่ในบีกเกอร์เลย นักเรียนสังเกตได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าครูยังมีคำถามเพิ่มขึ้นมาอีก ครูถามว่าการที่น้ำตาลละลาย นักเรียนคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเกิดขึ้นหรือไม่คะค่ะและนักเรียนคิดว่าการละลายของสารแต่ละชนิด มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานหรือไม่อย่างไรคำถามเหล่านี้ครูจะยังไม่เฉลยนะคะ แต่ครูจะให้นักเรียนไปทำกิจกรรมร่วมกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า พลังงานกับการละลายของสารค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ 1. บีกเกอร์ขนาด 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรจำนวน 1 ใบค่ะ 2. เทอร์โมมิเตอร์ 1 อัน 3. ช้อนตักสารเบอร์ 2 4 คันค่ะ 4. กระบอกตวงขนาด 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 ใบ 5. แท่งแก้วคนสาร 1 แท่ง 6. น้ำกลั่น 80 ลูกบาศก์เซนติเมตร 7. โซเดียมไฮดรอกไซด์ 2 ช้อนเบอร์ 2 8. โพแทสเซียมไนเตรต 2 ช้อนเบอร์ 2 9. แอมโมเนียมคลอไรด์ 2 ช้อนเบอร์ 2 และ 10. แคลเซียมคลอไรด์ 2 ช้อนเบอร์ 2 ค่ะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะ ขั้นแรกเลยครูก็จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันก่อนค่ะ โดยนักเรียนอาจจะแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มรายของนักเรียนที่เคยทำกิจกรรมมาแล้วก็ได้ แล้วหลังจากนั้นครูจะให้แต่ละกลุ่ม ร่วมกันเติมน้ำกลั่น ปริมาตร 20 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ลงในบีกเกอร์ขนาด 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร หลังจากนั้นให้เราวัดอุณหภูมิของน้ำกลั่น แล้วบันทึกผลค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ 2 ช้อนเบอร์ 2 ลงไปในน้ำกลั่นนะคะ ใช้แท่งแก้วคนสารคนให้เกิดการละลาย แล้ววัดอุณหภูมิพร้อมทั้งบันทึกผลด้วยค่ะ เมื่อทำในบีกเกอร์นี้เสร็จแล้วให้นักเรียนทำซ้ำเลยนะคะ แต่ให้นักเรียนเปลี่ยนชนิดของสารค่ะ โดยจะใช้เปลี่ยนจากโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปเป็นโพแทสเซียมไนเตรต แอมโมเนียมคลอไรด์และแคลเซียมคลอไรด์ตามลำดับค่ะ หลังจากนั้นอย่าลืมบันทึกผลการทดลองทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำกิจกรรม ครูก็อยากให้นักเรียนตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อนค่ะ คำถามข้อที่ 1 ปัญหาของการทดลองนี้คืออะไร ปัญหาของการทดลองนี้ก็คือ สารแต่ละชนิดเมื่อมีการละลาย อุณหภูมิหลังการละลายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ คำถามข้อที่ 2 คาดคะเนว่าเมื่อเติมสารแต่ละชนิดลงในน้ำกลั่น อุณหภูมิหลังการละลายจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร คำถามข้อนี้นักเรียนอาจจะตอบหลากหลายเลยนะคะ อาจจะไม่เหมือนของครูก็ได้ ครูตอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีทั้งการเพิ่มและการลดอุณหภูมิขึ้นอยู่กับชนิดของสารค่ะ คำถามข้อที่ 3 นะคะ ตัวแปรต้นของการทดลองนี้คืออะไร ตอบได้เลยค่ะว่าชนิดของตัวละลายค่ะ คำถามที่ 4 ตัวแปรตามของการทดลองนี้คืออะไร เราอยากรู้อะไรเอ่ย สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสารค่ะ ค่ะคำถามที่ 5 นะคะ ตัวแปรควบคุมของการทดลองนี้คืออะไร อะไรนะที่เราต้องจัดให้เหมือนกัน นั่นก็คือปริมาณน้ำและปริมาณสารที่เราเติมลงไปค่ะ ค่ะ เมื่อเราตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็ลงมือทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมกันไปแล้ว นักเรียนบันทึกผลการทดลองของกลุ่มตัวเองลงไปหรือเปล่า ผลการทดลองของนักเรียนเหมือนกับของครูหรือเปล่าคะ นักเรียนลองดูสิคะ ผลการทดลองของครูมีอะไรบ้าง มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ชนิดของตัวละลายก็มีทั้งหมด 4 ชนิดนะคะในตาราง ได้แก่โซเดียมไฮดรอกไซด์ โพแทสเซียมไนเตรต แอมโมเนียมคลอไรด์ แคลเซียมคลอไรด์ ก่อนที่เราจะเติมสารครูก็ได้วัดอุณหภูมิของน้ำกลั่น ได้อุณหภูมิที่ 30 องศาเซลเซียสเท่ากันเลย หลังจากที่เราเติมสารไปแล้ว ครูวัดอุณหภูมิของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์พบว่าเพิ่มขึ้นเป็น 45 องศาเซลเซียส ในขณะที่โพแทสเซียมไนเตรตลดลงเหลือ 28 องศาเซลเซียส แอมโมเนียมคลอไรด์ลดลงเหลือ 27 องศาเซลเซียส และแคลเซียมคลอไรด์เพิ่มขึ้นเป็น 32 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ นักเรียนหลังจากที่เราดูข้อมูลการทดลองของเราแล้ว เราลองมาตอบคำถามหลังทำกิจกรรมกันดีกว่า คำถามข้อที่ 1 ค่ะ เพราะเหตุใดการละลายของสารแต่ละชนิดจึงมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานแตกต่างกัน ตอบเลยค่ะว่า เพราะในการละลายของสารมีพลังงานมาเกี่ยวข้องกับการละลายทำให้อุณหภูมิของสารละลายเปลี่ยนไปค่ะ คำถามที่ 2 การละลายของสารชนิดใดในน้ำกลั่นที่หลังการละลายมีอุณหภูมิลดลง เพราะเหตุใด จำได้ไหมเอ่ย สารที่มีอุณหภูมิลดลงได้แก่ สารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์และโพแทสเซียมไนเตรต เพราะพลังงานที่ระบบนำไปใช้ในการสลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของตัวละลายมีค่ามากกว่าพลังงานที่ระบบคายออกมาเพื่อสร้างแรงยึดเหนี่ยวกับน้ำ จึงทำให้อุณหภูมิลดลงค่ะ ถ้าเราเอามือเราไปแตะบีกเกอร์เราจะรู้เลยว่าบีกเกอร์นั้นเย็น ค่ะนักเรียนคำถามข้อที่3นะคะ การละลายของสารชนิดใดในน้ำกลั่นที่หลังการละลายมีอุณหภูมิสูงขึ้นเพราะเหตุใด คำตอบก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์และแคลเซียมคลอไรด์ค่ะ เพราะอะไรนั้นตอบได้ไหมเพราะว่าพลังงานที่ระบบนำไปใช้ในการสลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของตัวละลาย น้อยกว่าพลังงานที่ระบบคายออกมาเพื่อสร้างแรงยึดเหนี่ยวกับน้ำ จึงทำให้อุณหภูมิของสารละลายสูงขึ้นถ้าเรานำมือของเราไปแตะเราจะรู้สึกร้อนเลยนะคะ ค่ะคำถามที่4ถามว่าการละลายของสารชนิดใดจัดเป็นการละลายแบบดูดความร้อนและการละลายของสารชนิดใดเป็นการละลายแบบคายความร้อนค่ะ เราก็ตอบได้ว่าแอมโมเนียมคลอไรด์และโพแทสเซียมไนเตรตเป็นแบบดูดความร้อน ส่วนโซเดียมไฮดรอกไซด์และแคลเซียมคลอไรด์จะเป็นแบบคายความร้อนค่ะ แล้วนักเรียนจะสรุปผลการทดลองนี้ได้อย่างไรคะ เราสรุปได้เลยว่าการละลายของสารจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โดยการละลายของสารบางชนิด หลังการละลายมีอุณหภูมิต่ำลง จัดเป็นการละลายแบบดูดความร้อน ส่วนการละลายไหนที่มีอุณหภูมิหลังการละลายสูงขึ้น จะจัดเป็นการละลายแบบคายความร้อนนั่นเองค่ะ นักเรียนคะแล้วอุณหภูมิของสารละลายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนักเรียนคิดว่าเป็นเพราะเหตุใด แล้วถ้าเราเปลี่ยนปริมาณตัวละลายคิดว่าอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ตอบทีละคำถามก่อนนะคะ อุณหภูมิของสารละลายเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเป็นเพราะในการละลายของสารต้องมีพลังงานมาเกี่ยวข้องกับการละลายด้วยเสมอ ส่วนคำถามหลัง เราจะต้องตอบว่าถ้าเปลี่ยนปริมาณตัวละลายอุณหภูมิก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ ถ้าเราเพิ่มปริมาณตัวละลายอุณหภูมิของสารก็จะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะสูงขึ้นก็จะสูงขึ้นเยอะ หรือว่าลดลงก็จะลดลงที่เยอะมากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะหลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะครูก็อยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันวางแผนออกแบบและเลือกสารที่นักเรียนสนใจลองทำกิจกรรมเหมือนๆกับที่เราได้ทำการทดลองไป แล้วทีนี้นักเรียนก็บันทึกผลการทดลองพร้อมกับเขียนรายงานให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ ขอมาสรุปเกี่ยวกับองค์ความรู้ที่เราได้จากการทำกิจกรรมนิดนึงนะคะนักเรียนจากที่เราทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพลังงานกับการละลายของสารแล้ว พลังงานนั้นมันมีอะไรบ้างนะแล้วมันมีขั้นตอนเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไร นักเรียนดูรูปที่ครูแสดงไว้ในสไลด์นี้เลยนะคะ รูปนี้จะเป็นรูปของการละลายของเกลือโซเดียมคลอไรด์ละลายในน้ำค่ะ ปกติแล้วถ้าเกลือจะเป็นลักษณะของผลึกของแข็งเมื่อละลายในน้ำผลึกเกลือก็จะค่อยๆขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆถูกไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็จะผลึกก็จะหายหมดเลยก็จะเหลือแต่เป็นลักษณะของสารละลายที่มีน้ำอยู่ล้อมรอบอนุภาคเกลือ แล้วพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องกี่ขั้นตอน พลังงานจะมาเกี่ยวข้องทั้งหมด2ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะระบบจะดูดพลังงาน ดูดพลังงานเข้าไปทำไมดูดพลังงานเข้าไปเพื่อที่จะ แยกผลึกของเกลือหรือผลึกของสารออกจากกันค่ะ พลังงานขั้นนี้เราจะเรียกว่าพลังงานโครงร่างผลึก ส่วนขั้นที่2ระบบจะคายความร้อนหรือคายพลังงานออกมา แล้วจะคายออกมาตอนไหน ระบบจะคายพลังงานออกมาเมื่ออนุภาค ถูกน้ำล้อมรอบค่ะ พลังงานที่คายออกมานี้เราจะเรียกว่าพลังงานไฮเดรชันค่ะ แล้วพลังงานการละลายคืออะไรคะ พลังงานการละลายก็คือผลต่างของพลังงานที่ระบบดูดเข้าไปในขั้นที่1กับพลังงานที่ระบบคายออกมาในขั้นที่2นั่นเองค่ะ ค่ะถ้าหลังการละลายอุณหภูมิมีค่าสูงขึ้น แสดงว่าระบบนี้มีการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อนค่ะ แต่ว่าถ้าหลังการละลายนะคะอุณหภูมิของสารมีค่าลดลงแสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบดูดความร้อนค่ะ ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราทำกิจกรรมและตอบคำถามเสร็จหมดแล้ว ครูก็อยากจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะนำเสนอรายงานผลการทดลอง ที่นักเรียนเลือกสารมาทดลองมาศึกษาเกี่ยวกับพลังงานกับการละลายของสาร โดยครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมแบบ ทีมเกมทัวร์นาเมนต์หรือ TGT แต่ละกลุ่มนะคะจะแยกสมาชิกของกลุ่มตัวเองออกไปกระจายในทุกๆกลุ่มเลย แล้วก็รับฟังข้อเสนอแนะแต่ละกลุ่มเพื่อกลับมา วิเคราะห์รวมเป็นองค์ความรู้ในกลุ่มของเรา หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนำรายงานที่ได้มาเนี้ย ให้แก่มอบให้แก่ห้องวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นอื่นๆต่อไปค่ะ นักเรียนตรวจสอบประเมินขั้นตอนต่างๆที่นักเรียนได้ทำการทดลองและทำกิจกรรมมา หลังจากนั้นแลกเปลี่ยนตรวจสอบขั้นตอนแต่ละกลุ่ม ดูสิคะว่าเราจะสามารถเพิ่มคุณค่าของงานของเราเนี้ยไปสู่สังคมและเกิดประโยชน์ต่อไปในสังคมได้ยังไง ครูคิดว่านักเรียนหลายๆคนอาจจะมีไอเดียดีๆที่ต่อยอด ในอนาคตก็ได้นะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับบทเรียนนี้นะคะ พลังงานกับการละลายของสาร หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เผยแพร่ความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆหรือคนอื่นๆที่เขาไม่ได้เรียนต่อไปได้นะคะ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ